สวัสดีท่านผู้ที่ตามรายการเช่ ธวัชชัยเล่าเรื่องของท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เช่ ธวัชชัยครับ คลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้เปิดสตอรี่สุดยอดเหรียญประสบการณ์ของแดนเหนือครับผม ซึ่งพุทธคุณและประสบการณ์ของเหรียญรุ่นนี้นั้น ขึ้นชื่อเรื่องแคล้วคลาดเตือนภัยเป็นมหาอุดด้วยครับผม และพระเกจิอาจารย์องค์นี้เป็นหนึ่งในร้อยแปดพระเกจิอาจารย์ ที่ได้รับนิมนต์ปลุกเสกพิธี ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษเมื่อปี สองพันห้าร้อย ด้วยครับผม ไม่ธรรมดาแน่นอน พระเกจิอาจารย์องค์นี้คือ ครูบาวังวัดบ้านเด่นจังหวัดตากครับผมนะฮะนี่ที่ท่านได้เห็นอยู่นี่ครับผมนะ และก็เหรียญรุ่นที่เกิดประสบการณ์ที่ผมได้เล่าไปในคลิปที่แล้ว นั่นก็คือเหรียญต่ออายุของครูบาวังครับผม ซึ่งสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับผม ที่ท่านได้เห็นอยู่เนี่ยครับผมนี่ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดานะครับผมนี่นะฮะ เป็นเหรียญที่เกิดประสบการณ์ต่างๆมากมายนะครับผมนะแคล้วคลาดเตือนภัยนะครับ นี่และเป็นมหาอุดด้วยนะครับ ครูบาวังนะครับ ท่านเป็นสุดยอดพระเกจิอาจารย์แดนเหนือนะครับผมท่านบวชตั้งแต่เป็นสามเณรเลยนะนะครับผมนะอยู่ในร่มกาสาวพักมาตลอดนะครับผมจนกระทั่งบวชเป็นพระและมรณภาพครับผมนะซึ่งคนใหญ่คนโตคนที่มีสีในสมัยนั้นนะครับ ขึ้นกับท่านหมดนะฮะโดยเฉพาะที่มีชื่อเสียงเลยคือจอมพลถนอมกิติขจรครับผมนะฮะซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของเรานะฮะ ซึ่งท่านเคยเกิดประสบการณ์เกี่ยวกับวัตถุมงคลของครูบาวังครับผม ในช่วงนั้นเครื่องบินท่านขัดข้องนะครับ แต่ด้วยบารมีครูบาวังนะครับ ทำให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากเหตุการณ์คราวนั้นมาได้ครับผมนะฮะนี่ที่ท่านได้เห็นอยู่นี้เป็นสุดยอดเหรียญประสบการณ์ที่ผมได้เล่าไปคราวที่แล้ว เป็นเหรียญที่ผมตามสตอรี่มาตั้งแต่เริ่มต้นนะ เป็นสุดยอดเหรียญที่มีประสบการณ์เตือนภัย ดุจกับเหรียญปลอดภัยของหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทราเลยครับผมนะฮะแต่ราคานั้นเบากว่ามากนะครับผมนี่นะฮะผมก็จะบอกผู้ติดตามรายการนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะฮะมีการอ่าเขียนไว้ใน เหรียญชัดเจนเลยนะครับผม สิบสอง กันยา สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับและเหรียญรุ่นนี้แบ่งแยกเป็นหลายบล็อกนะครับผมนะซึ่งบล็อกที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือเป็นบล็อกเนื้อเงินครับผมนะซึ่งภาษาเซียนจะเรียกว่าปอโค้งนะครับผมนะซึ่งคำว่าประกอบเนี่ยครับผมปอปาเนี่ยอ่าใต้ของปอปาเนี่ยจะดูโค้งๆครับผมเขาเรียกว่าบล็อกปอโค้งอันนั้นจะแพงครับผมนะและที่ท่านได้เห็นอยู่นี้อันนี้เขาเรียกว่าบล็อกนิยมครับผมบล็อกนิยมนะและบล็อกที่ได้รับความนิยมน้อยสุดคือบล็อกกาก บล็อกกากราคาจะถูกสุดนะนะครับผมแล้วก็จะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นักแต่ที่ท่านได้เห็นอยู่นี้คือบล็อกนิยมครับผมทำไมต้องเป็นบล็อกนิยมนะครับผมถือว่าราคาพอจับต้องได้และที่สำคัญบล็อกนิยมนี่แหละครับผมที่พี่ๆที่ผมไปตามสตอรี่นั้นได้แขวนและเกิดประสบการณ์ครับผมนะโอ้โหไม่ธรรมดานะนะครับผมที่ท่านได้เห็นอยู่ด้านหลังนี้ไม่ธรรมดาเพราะอะไร เพราะอักขระที่ได้ลงไว้ด้านหลังเหรียญของครูบาวังนี้คือ ยันเก้ากลุ่มครับผมนะซึ่งยันเก้ากลุ่มนี้เป็นยันครูของล้านนาเลยนะครับผมนะซึ่งพุทธคุณนั้นครอบจักรวาลถ้าใครเคยได้ตาม story ของครูบาวังมาก่อนนะครับจะรู้ว่าเครื่องรางที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆของท่านคือตะกรุดเก้ากลุ่มครับผมนะซึ่งอักขระเลขยันที่ลงในตะกรุดเก้ากลุ่มนั้นท่านได้นำมาผูกไว้หลังเหรียญรุ่นนี้ครับผมอ่าไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นบล็อกนิยมนะครับผมบล็อกนิยมซึ่งบล็อกนิยมก็นะจะมีแบ่งแยกออกไปอีกครับผมนะบางเหรียญนะถูกปั๊มนะครับ ติดที่จมูกไม่เต็มนะครับผมเขาจะเรียกว่าบล็อกจมูกโตเนาะแต่ก็เป็นบล็อกนิยมเช่นเดียวกันครับผมแต่จมูกจะแบนเป็นพระที่ไม่ได้ใช้นะครับผมแต่ที่จมูกแบนนั้นแบนจากบล็อกนะราคาก็จะ drop ไปอีกนิดนึงนะครับผมแต่ก็ยังได้รับความนิยมนะครับผมนะจะแตกต่างจากบล็อกกากนะครับผมถ้าเป็นบล็อกกากก็จะมีผิวผดเนี่ยเป็นกากๆขึ้นเยอะมากนะครับผมอันนั้นก็จะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นักครับผมนะแต่นี่คือบล็อกนิยมเหมือนกันนะครับผมแต่ด้วยความที่เนาะ อาจจะสร้างจำนวนเยอะหรือมีอะไรไปขวางที่ตรงจมูกในบล็อกครับผมนะทำให้ปั๊มออกมาแล้วจมูกไม่ติดโด่งขึ้นมานะเป็นจมูกแบนๆนะครับผมแต่ก็เป็นบล็อกนิยมนะนี่นะครับผมเกิดประสบการณ์ต่างๆมากมายนะครับผมเป็นเหรียญที่ผมตาม story มาโอ้โหไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาผมบอกเลยเหรียญรุ่นนี้นะครับผมไม่ธรรมดานะ ประสบการณ์ที่ได้เล่าไปนี่โอ้โหล้วนแล้วเป็นเรื่องจริงครับผมนะเป็นเรื่องจริงและก็ราคาในปัจจุบันนั้นเนี่ยถือว่าพอจับต้องได้ครับผมยังพอจับต้องได้หรือถ้าใครยังไม่เชื่อลองไปค้นหาประวัติของครูบาวังได้เลยนะครับผมว่าวัตถุมงคลโดยเฉพาะเหรียญต่ออายุของท่านนั้นมีประสบการณ์มากขนาดไหนแม้กระทั่งตำรวจตระเวนชายแดนสมัยก่อนนะครับผมนะถูกลอบโจมตีครับผมรอดชีวิตมาได้เพราะแขวนเหรียญต่ออายุครูบาวังที่ท่านได้เห็นอยู่เนี่ยครับผมนะคนอื่นเขาว่าไม่รอดนะแต่คนที่รอดนั้นมีตะกรุดของครูบาวังแล้วก็มีเหรียญรุ่นนี้ครับผมนะไม่ธรรมดานะครับผมจะบอกให้เหรียญรุ่นนี้นะครับผมนะเป็นเหรียญที่ประสบการณ์สูงมากประสบการณ์สูงมากนะครับผมนี่ผมก็มาให้ชมเนาะนี่นะครับผมอ่านะนี่ครับ อันนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับผมบล็อกนิยมนะบางองค์ก็จะรีดโลหะไม่ค่อยดีเนาะรีดโลหะไม่ค่อยดีนะครับก็จะทำให้มีรอยหลุมๆในเหรียญมั่งแต่ทำให้ดูง่ายครับผมว่าเป็นพระแท้ครับผมนะอันนี้บล็อกนิยมเนาะจะไม่มีผดกากขึ้นนะครับดูให้ดีนะถ้ามีผดกากขึ้นนะเขาเรียกว่าบล็อกกากนั้นราคาหลักร้อยนะครับผมแต่บล็อกนิยมนี้ราคาอยู่พอสวยก็พันกว่าบาทครับผมสวยๆก็ สองพัน กว่าแต่ประสบการณ์และพุทธคุณนั้นไม่ธรรมดาผมบอกเลยนะฮะพุทธคุณดุจกับเหรียญปลอดภัยของหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทราเลยนะครับผมนะแต่เหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างนั้นราคาแพงไปแล้วครับผมนะสามารถใช้เหรียญรุ่นนี้แทนได้และครูบาองค์นี้นะครับเป็นสุดยอดพระกิจจารย์ของแดนเหนือนะครับผมนะเป็นหนึ่งในพระกิจจารย์ไม่กี่รูปนะครับผมจากแดนเหนือที่ได้รับนิมนต์มาปลุกเสกพิธี ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษอ่ะไม่ธรรมดาผมบอกเลยไม่ธรรมดาครับผมอักขระยันด้านหลังคือยันเก้ากลุ่มนะครับผมซึ่งพุทธคุณครอบจักรวาล ใครที่เคยเล่นเครื่องรางจะรู้เนาะว่าตะกรุดเก้ากลุ่มของครูบาวังนั้นราคาสูงมากนะครับผมนะแต่เหรียญรุ่นนี้เอาอักขระหัวใจของยันเก้ากลุ่มมาใส่นะครับผมนะแสดงว่าพุทธคุณนั้นผมว่าใช้แทนกันได้เลยนะครับผมและราคายังถือว่าจับต้องได้นะครับผมและที่น่ากลัวต้องบอกก่อนเลยว่าเหรียญของครูบาวังรุ่นนี้นะครับผมนะเหรียญต่ออายุเนี่ยนะมีเก๊เลียนแบบออกมาเยอะมากนะครับมีเก๊เลียนแบบออกมาเยอะมากระวังระวังด้วยนะระวังระวังด้วยนะครับผมนะที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านะครับผมพยายามแยกบล็อกให้ออกนะครับผมนะจะมีบล็อกเงินนะครับปอโค้งนะครับผมบล็อกนิยมบล็อกกากนะครับผมแล้วก็จะมีแบบที่ตัดหูนะชุบไก่ทองอีกนะครับผมนะแต่ที่ผมมาให้ชมนี่คือบล็อกนิยมนะครับผมบล็อกนิยมซึ่งบล็อกนี้แหละครับผมนะไปเกิดประสบการณ์ต่างๆมากมายจนทำให้ผมได้มาเปิด story ครับผมนะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับผมนะอ่าสำหรับคนที่มีงบน้อยๆนะก็จะมีบล็อกนิยมที่แบบที่ผมบอกนะฮะจมูกจะลงครับผมนะอันนี้คือลงจากบล็อกนะนะครับผมไม่ใช่เป็นพระที่ใช้นะคือจมูกเนี่ยลงจากบล็อกเลยบล็อกไม่ทราบว่ามีอะไรไปอุดตันหรือเปล่านะครับผมหรือว่าปั๊มไปนานๆอาจจะทื่อก็ได้นะครับผมนะไม่ได้รับการแต่งเกานะครับผมทำให้ปั๊มจมูกไม่ขึ้นนะครับผมแต่ก็เป็นพระชุดเดียวกันนะครับผมดูง่ายขอบตัดอะไรตัวเดียวกันหมดนะครับผมในบล็อกนิยมนะดูง่ายมากดูง่ายมากนะครับผมเป็นพระที่ผิวพรรณเป็นธรรมชาตินะครับผมจบง่ายนะครับผมแต่ก็ระวังของเก๊เลียนแบบด้วยนะครับผมนะซึ่งนะครับเหรียญรุ่นนี้นะฮะเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ดีนะครับผมแล้วก็ผมตั้งใจนำมาเปิด story นะฮะให้กับผู้ติดตามรายการนะครับผมนะ เผื่อที่คนที่งบน้อยๆจะได้มีของดีไว้ใช้ติดตัวนะครับผมและก็เหรียญรุ่นนี้สร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับผมนะเป็นเหรียญยุคเก่านะครับผมนะดังนั้นการที่จะหาสภาพสวยงามแบบเหรียญยุคใหม่ๆนั้นค่อนข้างจะยากครับผมนะและก็ที่ผมห่วงเลยคือของเก๊เลียนแบบระวังด้วยนะครับผมแต่เหรียญที่ผมนำให้ชมนี้ผมจะนำมาแบ่งให้กับผู้ติดตามรายการเชษฐวัชชัยเล่าเรื่องครับผมนะถือว่าผู้ติดตามรายการเป็นคนที่ชื่นชอบวัตถุมงคลจากพุทธคุณนะฮะตอนนี้หลังบ้านก็จองจนแทบจะไม่เหลือแล้วครับผมนะดังนั้นผมเหลือไม่กี่เหรียญนะที่จะมาแบ่งปันให้กับผู้ติดตามรายการครับผมนะถ้าใครสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก ห้า ห้า ครับผมอีกครั้งนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก ห้า ห้า ครับผมเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับเหรียญที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับเป็นเหรียญบล็อกนิยมนะผมรับประกันแท้ทุกเหรียญนะครับผมผมรับประกันแท้ทุกเหรียญถ้าเก๊ยินดีคืนเต็มครับผมนะท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อมานะครับเหลือจำนวนจำกัดมากๆครับผมเพราะเป็นเหรียญยุคเก่าไม่ใช่หาง่ายๆครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเชษฐวัชชัยเล่าเรื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ